ก็เท่าที่ผมไป ลองมาแล้วเรียบร้อย ก็ได้ผลนะครับ ถอดออก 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 <laughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel OCT BikerThailand นะครับผม ก็วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่านะครับ เกี่ยวกับกันล้มนะ ก็ ก่อนหน้านี้ครับ ผมก็เคยใส่กันล้มไว้ใช่ไหมที่ผมเคยทำคลิปนะครับ ก็คือใส่กันล้มเป็นของฟาเกียมา แต่ ทีนี้ ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกันล้มให้ฟังนะครับ ก็คือกันล้มเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ ก็คือ กันล้มที่มันจะยึดอยู่กับ ตัวนี้นะอ่ะ ตอนนี้ไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันจะเป็นกันล้มที่มันจะยึดอยู่กับตัวโครงเครื่องนะครับ นี่ของ Z สี่ร้อย ก็คือจะยึดอยู่กับ ตัวนี้ นี่ ฝั่งนี้นะ จะยื่นออกมานะครับ ก็คือตัวเนี้ย ยึดกันล้มฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งขวา ทีนี้ฝั่งขวา ฝั่ง ฝั่ง <laughs> ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมันจะยึดตรงนี้ครับ นี่ ในรูแฟริ่งตัวนี้ เนี่ย ถ้าใครไม่รู้นะ เนี่ย แฟริ่งตัวนี้ใช่ไหม อ่ะ มันจะยึดกันล้มตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวข้อต่อยื่นลงมานะครับ กันล้มมันก็จะโผล่ออกมาตรงนี้ เนี่ย มันจะ มันจะเป็นข้อต่อลงมาแบบนี้ แล้วก็กันล้มก็จะยื่นออกมาในแนวนี้ ก็คือจะอยู่แนวเนี่ยตามนิ้วผมเลย คือยื่นมาปุ๊บ แล้วก็เนี่ย ตรงส่วนมือนี่ก็คือจะเป็นกันล้มนะครับ อ่า กับที่มันยึดตรงแคร้งเครื่องนะ มันจะยึดตรงแคร้งเครื่อง ก็คือ ตอนที่ผมติดอะเป็นของฟาเกียใช่ไหม มันยึดตรงนี้เว้ย มันถอดน็อต เดี๋ยวถอดตัวไหนวะ ถอดตัวไหนมั้งวะ ถอดตัวนี้กับตัวนี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ป่ะวะ เออ นั่นแหละครับ มันถอด น็อตแถวๆนี้ออกนะครับ สอง อ่า มันถอดน็อตออกสองตัวนะครับ เพราะว่า ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันยึดตัวไหนนะ แต่ว่ามันถอดน็อตอะออกสองตัว แล้วมันก็จะโยงโครงเหล็กไปทางนู้นนะครับ ทีนี้ มันก็จะโยงมาตรงนี้ อ่ะ นี่นะ มันจะโยงมาตรงนี้ แล้วมันก็จะถอดน็อตตัวนี้ กับน็อตตัวนี้ ถอดสองตัวนี้ออก แล้วก็เป็นโครงเหล็กพุ่งเข้าไปทางนี้นะครับ สอดไปทางรูนี้เพื่อไปยึดกับฝั่งนู้น อ่ะ นึกภาพไหม ถ้ามันนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดู อืม มันก็จะประมาณนี้ ก็คือมันเป็นตัวยึดสองฝั่งนะครับ แล้วก็แทงทะลุยึดกันนะ ทีนี้ว่า อีกกระล้มตัวเนี้ย ผมไปศึกษามาแล้ว แบบที่ยึดกับโครงเครื่องกับแบบที่ ยึดกับแคร้งเครื่องใช่ไหมครับ ยึดกับโครงเครื่องเนี่ย เวลาเราล้มหรือว่าล้มหนักๆเนี่ย มันก็จะมีปัญหากับโครงเครื่องใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ปัญหาเกี่ยวกับโครงเครื่องอ่ะ คือมันยังน้อยกว่าที่ยึดกับแคร้งเครื่อง คุณผู้ชมเข้าใจไหม ก็คือถ้าเกิดว่าเราล้มหนักใช่ไหม แต่ว่าพอเราล้มไปแล้วปุ๊บ เกิดเราล้มหนักแล้ว มันเป็นการล้มที่ยึดกับ ตัวแคร้งเครื่อง ก็คือมันจะทำให้แคร้งเครื่องอ่ะฉีกนะครับ เนี่ย มันจะทำให้แคร้งเครื่องฉีกนะครับ ก็คือทำให้ ตรงเนี้ยถ้าเกิดล้มหนักๆมากอ่ะ มันอาจมีสิทธิ์ให้ตัวตัวฝาตัวเนี้ยฉีกออกหรือว่าหักออกไปได้เลยนะ ถ้ามันล้มหนักๆก็จะมีปัญหากับเครื่องในเครื่องนะครับ เครื่องตัวเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องการล้มมาแล้วมันน็อตตัวนี้มันฉีกออกหรือว่ามัน แตกหรือว่ามันอะไรเนี่ย ยกเครื่องเนี่ยแพงนะ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ด้วยเรื่องใหญ่เลยแหละ เพราะมันต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ กับถ้ามันตรงนี้ โครงเครื่องนะ ถ้าเกิดล้มหนักหนักมากๆหน่อยจริงๆก็มีปัญหาที่โครงอาจจะคดหรือว่าโครงอาจจะเบี้ยวได้ แต่เปอร์เซ็นต์มันปลอดภัยกว่าที่ยึดกับแคร้งเครื่อง คุณผู้ชมคิดตามทันไหม ก็คือการล้มมีสองแบบคือยึดกับโครงเครื่องกับยึดกับแคร้งเครื่องใช่ไหมอีแบบแคร้งเครื่องเนี่ยคือมันจะอันตรายมากกว่าที่ยึดกับโครงเครื่อง คือถ้าโครงเครื่องเนี่ยอย่างน้อยโครงเครื่องมันก็ยังเป็นเหล็กใช่ไหมครับเนี่ยมันยังเป็นเหล็กแข็งนะ พอมันล้มมันก็กระแทกเข้าไป น็อตหัวใหญ่กว่าโครงเหล็กแน่นกว่าอันตรายมีไหมมีนะครับ แต่ว่ามัน อันตรายน้อยกว่าที่ยึดแข็งเครื่อง อ่า ยึดแข็งเครื่องดูดิ น็อต นิ้วก้อยผมใหญ่กว่าหัวน็อตอะ เวลามันล้มมันก็ดึงสองตัวนี้ออกไปด้วยนะครับ แล้วมันยึดแค่สองตัวนะ มันไม่ได้มันน็อตสิบสิบนิ้วอะ มัน ปึ๊ดแล้วมันก็พาเครื่องพังไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันล้มหนักๆจริงๆนะ อืม ผมก็เลย ตัดสินใจถอดออก ดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยไปติด ที่มันยึดกับโครงเครื่องเอานะ ถ้าเกิดใครกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะติดแบบโครงเครื่อง โครงเครื่อง หรือจะติดแบบแคร้งเครื่องนะครับ ถ้าติดแบบแคร้งเครื่องเนี่ย อืม มันจะเป็นแฟชั่นสไตล์มากกว่านะ อย่างที่ผมใช้ตอนแรกที่เป็นฟาเกียนะครับ ก็คือเป็นแบบแฟชั่นสไตล์อ่ะ มันสลักไว้เองเลยนะว่าแฟชั่น ยอมรับตรงนี้เลยนะครับ อืม ไม่ได้ไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะ ถ้าเกิดศึกษาข้อมูลก่อนก็คงจะไม่ได้เอาตัว ที่เป็นกันแคะที่ติดกับแคร้งเครื่องมานะ ก็คงจะเอาที่เป็นที่ยึดกับ โครงมานะครับ มันปลอดภัยมากกว่า แล้วก็อันตรายน้อยกว่าที่ยึดกับแคร้งเครื่องนะ
Okay.
อืม ผมก็เลยตัดสินใจถอดออกนะครับ แล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจถอดมันออกเลยนะ ตอนแรกผมยังไม่ตัดสินใจถอดมันออกนะ เพราะว่า มันเป็นการล้มมันสามารถการล้มแปะได้ ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันล้มแปะ อ่า ยึดกับแคร้งเครื่องมันไม่เป็นไรนะ ถ้ากันล้มแปะยึดกับแข็งเครื่องไม่เป็นไรเพราะล้มไม่หนัก ก็คือมัน ช่วยได้ช่วยกัน fairing นะครับ การ fairing ท้ายท้ายนู่น ช่วยได้ กันเครื่องไม่ให้เป็นรอยได้กันท่อได้นิดนึงมั้งไม่เคยล้มแปะ <laughs> ก็คือมันช่วยได้ครับแต่ถ้าเกิดมันล้มหนักขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะพานพาให้เครื่องฉีกด้วยตามที่ผมบอกนะ อ่าก็เลยตัดสินใจถอดออก แล้วก็อีกกรณีนึงที่ผมตัดสินใจถอดออกแบบ เด็ดขาดเลย เพราะเพราะนี่เว้ยคุณผู้ชม ตอนผมติดอ่ะมันก็โอเคหรอกแต่พอเราเราล้างรถเว้ยแล้วผมมาเช็ดรถ มันมีคราบน้ำมันอ่ะ มันซึมออกมาจากน็อตระหว่างน็อตสองตัวเนี้ย เนี่ย รอยเครื่องรอยต่อเครื่องมันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นนี่ไหม ปื๊ดมาเนี่ย เนี่ยอันนี้คือรอยต่อเชือกรอยต่อเครื่องก็คือตัวนี้เป็นแข้งครอบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตยิงน็อต ยึดไว้ใช่ไหมอ่ะทีเนี้ยไอ้น็อตตัวเนี้ยกับน็อตตัวเนี้ย ระหว่างน็อตสองตัวเนี้ยนะมันก็จะเป็นรอยปะรอยเชือกรอย เครื่องประกบเข้าไปใช่ไหมมันจะเป็นรอย ระหว่างสองตัวเนี้ยมันมีน้ำมันซึมออกมาเว้ย ซึมแบบ ซึมออกมาไม่เยอะนะแต่มันซึม คือวันนี้เช็ดแล้วพรุ่งนี้เอาไปขี่อ่ะ มาดูอีกทีหนึ่งอ่ะคือมันมีรอยซึมอีกแล้ว รอยซึมอีกแล้วรอยซึมอีกแล้วเช็ดไปก็มีรอยซึมเช็ดไปก็มีรอยซึม ผมก็เลย เป็นเพราะกันล้มหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกอ่ะกันล้มมันจะยึด น็อตสองตัวนี้ออกแล้วก็เอาน็อตกันล้มอ่ะใส่ คือมันไม่ได้เอาน็อตสองตัวนี้ใส่นะมันเป็นน็อตแต่งของกันล้มอ่ะมาแล้วก็ใส่เข้าไป ทีเนี้ยมันก็เป็นรอยซึมออกมา ผมก็เลยไปดูฝั่งนู้นแต่ฝั่งนู้นอ่ะมันไม่ซึมเว้ยมันซึมแค่ฝั่งนี้ผมไปถามช่างที่ศูนย์ไปให้ศูนย์เช็คนะเขาบอกว่า ตอนแรกก็บอกว่าเป็นที่หัวน็อตก็คือ น็อตเดิมอ่ะมันเข้ากับเครื่องพอดีแต่อีน็อตแต่งที่มันมากับกันล้มอ่ะ กระบวนการผลิตน็อตมันอ่ะไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าหรือว่า เกลียวฟันเกลียวมันอ่ะไม่ได้เท่ากับมาตรฐานของน็อตเดิมที่มาจากศูนย์ที่มากับรถอ่ะมันก็เลยทำให้น้ำมันเครื่องอ่ะซึมออกมา ก็เลยอ่ะตัดสินใจถอดออกเลยดีกว่า ไปถอดออก แล้วก็ใส่น็อตเดิมกลับเข้าไป ปรากฏว่าไม่ซึม ไม่ซึมเลย ไปถอดมาปุ๊บ ใส่น็อตเดิมกลับมาขี่รถกลับบ้านมา สี่สิบห้าสิบ กิโลแล้วก็จนถึงทุกวันเนี้ย ไม่มีคราบน้ำมันออกมาเลยครับเนี่ย
Okay.
ตอนแรกมันซึมออกมาเนี่ยตามตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยซึมนะแล้วก็เนี่ยไล่ขึ้นมา เนี่ย ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาจนถึงน็อตตัวเนี้ยเนี่ย ซึมเลยนะเยิ้มเลยครับ ค่อยๆเยิ้มออกมาแล้วตรงนี้ก็เป็นรอยเยิ้ม ตรงตรงนี้เนี่ยที่ที่นิ้วชี้จับอยู่เนี่ยก็เป็นรอยเยิ้มเห็นเป็นซึมน้ำมันเลยแต่ตอนเนี้ยไม่มีแล้ว ก็คือไม่มีแล้ว ผมก็เลยสรุปเองว่าน่าจะเป็นกรณีแรกที่ น็อตเกลียวน็อตของน็อตแต่งอ่ะ ไอ้น็อตที่มากับกันล้มอะนะ มันไม่ได้มาตรฐาน ก็คือฟันเกลียวมันอ่ะ เราเห็นมันเท่ากันก็จริงแหละ ความยาวน็อตเท่ากันก็จริงแหละ แต่ว่า ฟันเกลียวอ่ะ มุมของมันอ่ะ ไม่ได้ มันก็เลยทำให้ตอนเราขี่รถอ่ะ น้ำมันเครื่องมันซึมออกมาตามรอยเกลียวนั้นเว้ย ซึมออกมาซึมออกมา อันนี้คือที่ผมสันนิษฐานเองนะ เพราะว่าพอถอดแล้วใส่น็อตเดิมมันไม่เป็นเลย แห้งเลยครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมออกมาเลย ตรงเนี้ยแห้งสนิท ปกติ นั่นแหละฮะ ผมก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้ผมไปถอดเจ้ากันล้มออก ตอนนี้รถผมไม่มีกันล้มนะ ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่มีตังค์ใส่ เนี่ย ไม่มีนะ อีกกันล้มตัวนั้นก็อยู่นะ อยู่ที่บ้าน อยู่ในถุงเก็บใส่ถุงไว้อยู่ มันเป็นกันล้มแบบแฟชั่นมากกว่านะครับ ก็คือ มันเยอะกับแข็งเครื่องอ่ะ มันไม่ดีอ่ะ เอาประเด็น <laughs> คือถ้าจะถ้าจะใช้จะซื้อกันล้มนะครับ ก็แนะนำเป็นยึดกับโครงเครื่อง ดีกว่า ถึงมันจะอันตรายมันมีอันตราย เพราะว่าถ้าล้มหนักๆอ่ะ โครงเครื่องคด หรือว่าโครงเครื่อง บุบเข้าไปทำให้ทั้งโครงอ่ะ มีปัญหาก็มี แต่ต้องล้มหนักนะ ถ้าแค่ล้มแปะ ถ้าผมชั่งนะ ถ้าล้มแปะนะ อีโครงเครื่องเนี่ยปลอดภัย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้แข้งเนี่ยผมให้ สามสิบ ถ้าล้มแปะแบบปึ๊กเข้าไปกระแทกเข้าไปมันก็มีผลทำให้น็อตมันกระแทกเข้าไปในเครื่องอีก สุดท้ายมันก็วิ่งเข้าเครื่องก่อนอยู่ดี เก็ตไหม การล้มคือกันแฟริ่งแตก แต่การล้มที่กับเครื่องคือแม่งกระแทกเข้าไปในเครื่องเลย เข้าใจไหม มันกระแทกอัดเข้าไปในเครื่องคือเครื่องเป็นก่อน จากที่เราใส่กันล้มเพื่อป้องกันเครื่อง ป้องกันแฟริ่ง กลับเป็นกระแทกเข้าไปในเครื่องก่อนเลย ถ้าล้ม อ่ะ กลับกระแทกเข้าไปในโครง อย่างน้อยโครงตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ ถ้ามันล้มแปะตัวนี้มันก็แข็งพอที่มันจะไม่เป็นอะไรเลย โอกาสที่มันจะไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ เท่าเทียบได้เป็น เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่า ถ้ามันล้มแล้วมันกระแทกเข้าไปในนะ อืม กับถ้ากระแทกแล้ว วิ่งเข้าเครื่องก่อนเลย ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจนะครับ ถอดกันล้มออก ถอดออกเลย ไม่ใส่ ตอนนี้ผมออกรถมาได้ สามเดือน สามเดือนกว่าๆแล้ว ใส่กันล้มไป ใส่กันล้มไปเดือนครึ่ง แล้วก็ไม่ได้ใส่เดือนครึ่งนะ ประมาณนั้น อืม ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจถอดออกนะครับ สำหรับใครที่กำลัง ตัดสินใจอยู่ว่าจะใส่กันล้ม ออกไอตัว Z สี่ร้อย เนี่ย ที่ไม่ใช่ตัว เอส อี นะครับ แล้วลังเลว่าจะใส่กันล้มแบบไหน มันมีหลายแบบนะ จะใส่กันล้มแบบไหนดี ที่ยึดกับแข้งเครื่องหรือยึดกับโครงนะ ผมเชียร์โครงสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่นะ แต่ผมเนี่ย ผมไปตัดสินใจมาแล้ว พลาดมาแล้ว แล้วก็เสีย เสียเงินมาแล้ว ก็เลยมาแนะนำได้นะว่า แนะนำในความคิดผมอะว่าอะไรมันควรควรกว่า อะไรมันไม่ควรกว่านะ อืม ก็เท่าที่ผมไป ลองมาแล้วเรียบร้อย ก็ได้ผลนะครับ ถอดออก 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 <laughs> ถอดออกนะครับ ไม่ได้ใส่เลยตอนนี้ เพียวๆเลย อืม ก็นั่นแหละครับ ก็เป็น เอ่อ ข้อคิดส่วนตัวของผมเองให้ทุกคนตัดสินใจนะ ว่าจะทำยังไงกับมันนะครับ จะติดแบบไหน จะติดที่โครงหรือติดที่เครื่องก็แล้วแต่เงินของทุกคนนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นที่ ผมไปลองมาแล้ว แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาแล้วนะ แล้วก็เอามาบอกเล่าให้ฟัง โอเค ก็สำหรับวันนี้ช่อง OCTBikerthailand สวัสดีครับ